สวัสดีครับ ผมดร.กันสุรสารครับ ประเด็นพูดคุยในวันนี้ผมจะเริ่มต้นด้วยการ เล่านิทานอีสปเรื่องหนึ่งครับให้ท่านฟัง นิทานอีสปเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าหมาป่ากับลูกแกะครับ การเล่าให้ฟังนั้นก็เพื่อเป็นการเปรียบเทียบ นะครับหรือเทียบเคียงกับ ความจริง ที่ผมจะเล่าซึ่งผมตั้งชื่อเอาไว้ว่า หมาป่ากับราชสีห์ ที่คุมไว้ด้วยหนังของลูกแกะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราก็ค่อยมาคุยกันนะครับ เพราะวันนี้ผมมีเรื่องสนทนาธรรมกับท่านเล็กน้อยครับ เรื่องสนทนาธรรมในวันนี้จะเป็นการวิเคราะห์ความน่าจะเป็นครับแต่ว่าไม่ยาวนักนะครับ นะสำหรับ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 ซึ่งหลายท่านก็น่าจะทราบดีครับว่าเป็นวันที่ศาลรัฐธรรมนูญ จะวินิจฉัยว่าจะรับหรือไม่รับเรื่องร้องของสมาชิกวุฒิสภา กรณีที่มีคำพูดของ คุณแพทองธารซึ่งได้พูดคุยกับนายฮุนเซน ตามคลิปเสียงที่นายฮุนเซนได้นำออกมาเผยแพร่ครับ โดย สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยนะครับได้กล่าวหาว่าการกระทำของ คุณแพทองธารเนี่ยอาจเข้าข่ายความผิด ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 5 ว่าโดยบุคคลมีหน้าที่ป้องกันประเทศ ตามมาตรา 52 ว่าด้วยการรักษาไว้ซึ่ง สถาบันพระมหากษัตริย์เอกราชอธิปไตย ตามมาตรา 164 ว่าด้วยการบริหารราชการแผ่นดินซึ่งคณะรัฐมนตรีต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตรอบคอบและ ต้องทำด้วยความระมัดระวัง หรืออาจจะเข้าข่าย ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา กฎหมายอาญาในหมวด 2 ครับและก็หมวด 3 ซึ่งเป็นความผิดต่อความมั่นคงของรัฐ ทั้งภายในและภายนอกราชอาณาจักร แล้วก็ การดำเนินการที่จะการพูดจาที่ไปตำหนิแม่ทัพภาค 2 ครับ ว่าเป็นคนละฝ่ายกับตนเนี่ยนะครับ เป็นการสร้างความแตกแยกในชาตินะเข้าข่ายไม่ซื่อสัตย์สุจริต นะเป็นการละเมิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 ก็ขอให้แพทองธารนั้นลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรี หรือลาออกจากตำแหน่งครับแล้วก็ขอให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่ในทันที ครับนั่นคือข้อกล่าวหาของสมาชิกวุฒิสภาซึ่งได้ไปยื่นร้องไว้กับศาลรัฐธรรมนูญ แล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญนั้น น่าจะมีการพิจารณาว่าจะรับหรือไม่รับถ้ารับแล้วจะมีคำสั่งอย่างไรหรือไม่ในวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 คือในวันพรุ่งนี้ครับ เรื่องนี้มีกูรู มีนักวิเคราะห์ทางการเมืองมีนักกฎหมายนักวิชาการ นะรวมถึงท่านอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ก็ออกมาให้ความคิดเห็นนะครับ ว่ามีความเป็นไปได้สูงครับที่ศาลจะรับเรื่องไว้พิจารณา แล้วก็จะสั่งให้ นะฮะ นายกแพทองธารนั้นยุติการปฏิบัติหน้าที่ในทันทีจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัย ซึ่งโดยส่วนตัวนั้นผมก็เชื่อเห็นก็เชื่อครับว่ามีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่อมานั้นมีข่าวว่านายกแพทองธารนั้นได้นำรายชื่อของครม.ในชุดแพทองธาร2เนี่ยขึ้นทูลเกล้าไปแล้วเมื่อวันที่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมาคือผ่านมา 2-3 วันแล้วเนี่ยนะครับ ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการดำเนินการอย่างเร่งรีบอย่างรีบด่วนครับจนมีคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์ว่าการเร่งรีบนั้นเพื่อให้ เสร็จสิ้นก่อนวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 หรือไม่ นะหลายคนบอกว่าอาจจะเป็นการตัดหน้านะศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ อันนี้ก็วิจารณ์กันไปนะครับแต่ว่าผมไม่ทราบนะครับว่าข้อเท็จจริงนั้นเป็นอย่างไรได้ยื่นรายชื่อขึ้นทูลเกล้าไปแล้วตามข่าวนั้นหรือไม่ครับแต่อย่างไรก็ตามแต่ครับวันนี้ก็ยังไม่มีข่าวหรือยังไม่มีความเรียบร้อยใดๆนี่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ยังไม่มีความเรียบร้อยใดๆนั้นโดยส่วนตัวนั้นผมมองว่ามันก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ไม่เป็นบวกนะครับต่อ ตัวของนายกแพทองธาร นะที่จะมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญออกมาในวันพรุ่งนี้ครับหรืออาจจะพูดว่ามันก็ยิ่งไปเพิ่มน้ำหนักหรือทำให้ความน่าจะเป็นนะที่ศาลท่านจะรับแล้วก็สั่งให้นายกแพทองธารนั้นยุติการปฏิบัติหน้าที่นั้นมีความเป็นไปได้สูงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนข้อเท็จจริงเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับก็คงไม่มีใครทราบก็คงต้องรอครับจนถึงวันพรุ่งนี้ นะจนกว่าศาลท่านจะ พิจารณาหรือมีคำสั่งหรือมีความเห็นเป็นอย่างไรครับเราจึงจะได้ทราบพร้อมๆกันนะครับ กลับเข้ามาที่การพูดคุยในวันนี้ครับ การพูดคุยในวันนี้ผมจะเริ่มต้นด้วยการเล่านิทานอีสปนะเรื่องหมาป่ากับลูกแกะ ให้ท่านฟังสั้นๆครับไม่ได้เล่ายาวครับเพราะถ้าเล่ายาวก็จะเสียเวลาครับและอย่างหนึ่งนั้นนิทานเรื่องนี้ผมว่าหลายท่านก็ทราบดีอยู่แล้วครับอย่างผมเนี่ยผมเรียนนะครับเอานิทานอีสปเรื่องนี้มาเรียนครับเพราะว่าในสมัยก่อนนู้นเนี่ยนะครับเรื่องราวของนิทานอีสปนั้นพอเรียนเสร็จแล้วก็จะมีเรียกว่าอุทาหรณ์สอนใจนะครับสอนเด็กๆครับ เรื่องหมาป่ากับลูกแกะเนี่ยนะครับเรื่องมันก็มีอย่างนี้ครับสั้นๆครับ หมาป่าเนี่ยไปกินน้ำนะครับก็ไปเจอลูกแกะยืนกินน้ำอยู่ที่ปลายน้ำหมาป่าก็ไปกล่าวหาว่าลูกแกะเนี่ยทำน้ำให้ขุ่น ลูกแกะก็ตอบว่าจะเป็นไปได้ยังไงล่ะครับก็ผมยืนอยู่ปลายน้ำนะท่านยืนอยู่ต้นน้ำผมจะไปทำน้ำที่ท่านจะกินนั่นขุ่นได้อย่างไร นะหมาป่าก็ไม่ยอมลดละนะครับยังบอกกับลูกแกะต่อไปว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับลูกแกะนั้นน่ะมาพูดจาด่าทอตำหนิติเตียนหมาป่าที่ตรงเนี้ยที่ลำธารแห่งเนี้ยนะครับลูกแกะก็ตอบว่าไม่จริงผมไม่เคยพูดนะอย่ามากล่าวหากันมันไม่เป็นความจริงนะครับหมาป่าก็ยังไม่ละความพยายามครับก็ยังแถต่อไปอีกว่าอ้าวนะถ้าไม่จริงนั้นนะครับถ้าลูกแกะไม่ได้พูดอย่างนั้นพ่อของลูกแกะก็จะต้องเป็นคนพูดนี่คือหมาป่าก็ยังแถต่อไปอีกครับบอกว่าถ้าลูกแกะไม่ได้พูดพ่อของลูกแกะก็ต้องเป็นคนพูดพูดแล้วก็กระโจนเข้าขย่ำลูกแกะไปเป็นอาหาร ครับนี่เรื่องสั้นๆเป็นแบบนี้นะ นิทานเรื่องนี้นะครับเรื่องหมาป่ากับลูกแกะเนี่ยสอนให้รู้ว่าอะไรครับสอนให้รู้ว่าการหาข้ออ้าง และการใช้คำพูดที่ไม่เป็นธรรม เพื่อปกป้องตนเองและทำร้ายผู้อื่นนั้นเป็นการกระทำที่ไม่ยุติธรรม นี่เป็น บทสอนนะครับบทเรียนสอนใจนะที่ผมนำมาพูดให้ท่านฟังว่าถ้าเป็นอย่างนี้มันก็เป็นสิ่งที่ไม่สมควรกระทำใช่ไหมครับเอาละครับท่านฟังนิทานอีสปเรื่องหมาป่ากับลูกแกะไปแล้วครับเดี๋ยวมาฟังข้อเท็จจริงที่ผมจะเล่าให้ท่านฟังกันต่อไปนะครับ ข้อเท็จจริงเนี่ย ผม มองว่ามันก็คล้ายๆกับนิทานอีสปเรื่องหมาป่ากับลูกแกะแหละครับเพียงแต่ว่า มันไม่ใช่เรื่องหมาป่ากับลูกแกะโดยตรงครับผมเอามาเปลี่ยนแปลงครับเอามาประยุกต์เป็นเรื่องหมาป่ากับราชสีห์ครับ แต่เผอิญราชสีห์ที่ผมพูดตรงนี้เป็นราชสีห์ที่คลุมไว้ด้วยหนังของลูกแกะครับ นะ เรื่องนี้นะก็เป็นเรื่องยากแล้วใช่ไหมครับนะที่หมาป่าจะไปขย่ำนะลูกแกะแต่ว่าข้างในนั้นคือราชสีห์ครับ นะเพราะว่ามันคงไม่ใช่เรื่องง่ายครับนะกับการที่หมาป่าจะหาเหตุไปรังควานไปรังแก ราชสีห์ที่คลุมไว้ด้วยหนังของลูกแกะเนี่ยนะครับดีไม่ดีนะครับ อาจจะถูกราชสีห์ตะปบกลับมานะจนไปไม่เป็นเลยก็ได้นะครับครับก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับแต่ว่าต้องเรียนให้ท่านทราบก่อนนะครับว่าเรื่องที่ผมจะพูดต่อไปนี้ครับก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะหรือไม่ได้ไปเจาะจงกับใครว่าใครเป็นหมาป่าใครเป็นลูกแกะใครเป็นราชสีห์นะครับส่วนท่านจะคิดเห็นเป็นประการใดนั้นก็เป็นสิทธิส่วนตัวของท่านครับว่าท่านจะเข้าใจยังไงครับอันนั้นก็เป็นอิสระของท่านโดยตรงนะครับแต่เรียนว่าผมไม่ได้ไปบอกว่าใครเป็นหมาป่าบอกว่าใครเป็นราชสีห์หรือบอกว่าใครเป็นลูกแกะแต่ประการใดนะครับ ข้อเท็จจริงที่ผมจะเล่าให้ท่านฟังต่อไปนี้ก็น่าจะเป็นข้อเท็จจริงที่ท่านทราบกันดีอยู่แล้วครับเพราะว่ามันเป็นข่าวนะที่มีการหยิบยกขึ้นมาพูดถึงกันอย่างมากครับเดี๋ยวนี้ก็ยังพูดถึงอยู่ครับ ก็คือเรื่องราวของการที่พรรคประชาชนนั้นออกมาประณาม นะบรรดาวิทยากรนะครับหรือแกนนำนะที่ขึ้นไป ปราศัยบนเวทีนะครับปราศัยในการชุมนุมของประชาชน ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเมื่อวันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ทางพรรคประชาชนโดยหัวหน้าพรรคนะหรือหลายๆคนเนี่ยนะครับหรือบางคนก็ตามแต่ออก มาประณามครับว่า มีการปราศัยดังกล่าวนั้นนะครับนะเป็นการเชื้อเชิญหรือการเชิญชวนหรือเป็นการเปิดช่องให้มีการทำรัฐประหารนะครับ อันนี้ก็พอพรรคประชาชนออกมาพูดอย่างนี้มันก็มีบรรดาแกนนำนะฮะนะของประชาชนที่ไปเปิดการปราศัยเมื่อวันที่ 28 ที่ผ่านมานั้นเขาก็ออกมายันครับ ออกมายันที่ความจริงครับนะผมเองก็เคยพูดไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วครับว่าเอ้ยไม่เห็นเขาพูดกันอย่างนั้นเลย นะครับนะเขาออกมายันด้วยความจริงว่า มันไม่ได้จริงนะฮะตามที่พรรคประชาชนออกมาประณามเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะมอง ในมุมไหนในมิติไหนก็ตามเนี่ยนะครับนะ มันไม่เป็นความจริงเลยครับ นะไม่เพียงไม่เป็นความจริงเท่านั้นครับนะการปราศัยของหลายคนนั้นก็ยังแสดงให้เห็นถึงการต่อต้านการทำรัฐประหารอีกด้วยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับก็ต้องไปดูที่แถลงการนะครับแถลงการของประชาชนที่มีตัวแทนของแกนนำขึ้นไปอ่านแถลงการอย่างเป็นทางการนั้นฟังดีๆครับว่าในแถลงการนั้นมันไม่มีตรงไหนที่บอกว่านะการจัดกิจกรรมเมื่อวันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมานั้น เป็นการเชื้อเชิญนะฮะหรือเปิดช่องให้มีการทำรัฐประหารแต่ประการใดนะครับ เรื่องนี้นะครับ ผมมองว่า ใครก็ตามที่พูดความจริงเนี่ยนะครับ คนพูดความจริงนั้นก็จะ พูดด้วยความมั่นใจครับเพราะมันเป็นความจริงครับนะข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นเขาก็จะพูดด้วยความมั่นใจเสียงดังฟังชัดนะไม่มีพูดอยู่ในลำคอครับนะซึ่ง วันนี้ครับหัวหน้าพรรคประชาชนเนี่ยนะครับ หลังจากได้พูดไปแล้วนะได้ออกมาประณามแล้วนะครับ ก็ ผมก็ไม่หวังว่าเขาจะมีคำขอโทษอะไรนะครับแต่ว่าถ้าขอโทษได้มันก็ดีใช่ไหมครับเพราะถือว่าเป็นความบกพร่องนะ ของตนเองครับนะก่อนที่จะพูดไปนั้นอาจจะยังไม่ได้ มีข้อมูลในทางลึกที่มากเพียงพอครับถ้าขอโทษได้ก็ดีแต่เราไม่หวังนะครับผมก็ไม่หวังครับไม่ได้ติดใจอะไรก็ไม่มีคำขอโทษใดๆครับไม่เป็นไรครับนะที่ ไปแสดงความหุนหันพลันแล่นวู่วาม นะไม่ตรวจสอบให้ดีว่าเขาพูดอะไรกันบ้างครับนะอาจจะเรียกว่าขาดสติก็ได้ครับนะแล้วก็ไปกล่าวคำประณามเขา นะแล้วก็พอกล่าวคำประณามเสร็จก็มีคนสวนกลับ นะสวนกลับก็ยันด้วยข้อเท็จจริง นะต่อมาก็ออกมากล่าวอ้างอีกว่า นะครับ คือก็อาจจะบอกว่าอาจจะแก้ตัวไปก็ได้หรือผมไม่แน่ใจนะจะใช้คำว่าอะไรดีครับแต่ว่ามีการออกมาพูดว่าแม้ผู้ชุมนุมจะไม่ได้เรียกร้องนะให้มีการรัฐประหารอย่างชัดเจนครับ นะแต่มันก็ ไม่ชัดเจนครับการกระทำของผู้ชุมนุมนั้นไม่ชัดเจนเพียงพอที่จะ แสดงว่า เป็นการต่อต้านการรัฐประหาร อันนี้ค่ะผมก็หยิบมาจากข่าวนะครับของมติชนออนไลน์นะครับ พอ หัวหน้าพรรคประชาชนพูดอย่างนั้นเนี่ยนะครับ ว่ามันไม่มีความชัดเจนนะ ผมก็เลยสงสัยก็อยากจะถามหัวหน้าพรรคประชาชนว่าการแสดงออกหรือการกระทำยังไงล่ะครับ นะ จึงจะถือว่ามันมีความชัดเจนเพียงพอ ต่อการที่หัวหน้าพรรคประชาชนจะบอกว่านะมันเป็นการต่อต้านการรัฐประหารครับ ผมก็เลยอยากจะหยิบยกเอามาครับว่าการกระทำต่อไปนี้ลองดูนะครับผมจะอ่านให้ท่านฟังเลยนะ ว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะถามครับอ่านให้ท่านฟังก่อนครับ การออกมาแสดงการต่อต้านนะครับ คณะรัฐประหารเมื่อมีการรัฐประหารเกิดขึ้น สมมติอย่างนี้นะครับนะหรือ เมื่อคณะรัฐประหารมีคำสั่งอะไรออกมาก็ไม่ยอมปฏิบัติตาม นะครับ หรือการออกมาประกาศยืนยันว่าไม่เอาไม่เห็นด้วยกับการ ทำรัฐประหาร ออกมาประณามคณะรัฐประหารอย่างเปิดเผยเป็นทางการครับโดยไม่เกรงกลัวสิ่งใด ออกมาเชิญชวนประชาชนให้ออกมาร่วมกันต่อต้าน กฎหมายทุกฉบับรวมถึงการยกร่างรัฐธรรมนูญที่เกิดขึ้นในช่วงของการรัฐประหาร หรือ การลาออกนะจากการเป็นคนไทยครับไม่พอใจ คณะรัฐประหารก็ลาออกจากการเป็นคนไทยแล้วก็ขอไปอยู่ที่ประเทศอื่นนะครับนะ หรือ หนีไปเลยครับในช่วงที่มีการรัฐประหารก็หนีไปนะแล้วก็ไป อยู่ประเทศอื่นครับหลังจากนั้นก็ค่อยออกมาต่อต้าน นะด้วยการแสดงความคิดเห็นด้วยการพูดจาหรือด่าทอคณะรัฐประหาร นะมีการประจานนะคณะรัฐประหารก็ไม่ได้สนใจแล้วครับว่าสิ่งที่ตัวเองพูดไปนั้นนะครับมันจะเกิดความเสียหายต่อประเทศชาติและคนไทย อย่างไรบ้างครับอันนี้ครับนี่เป็นการกระทำที่ผมลองดูนะครับว่าถ้าทำอย่างนี้ครับนะ ทางหัวหน้าพรรคประชาชนเนี่ยนะครับก็ถามท่านนะครับว่า สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับอะไรบ้างครับ ที่ท่านมองว่าถ้าทำอย่างนั้นแล้วมันจะเป็นการกระทำที่ท่านมองว่ามันมีความชัดเจนเพียงพอ นะต่อการต่อต้านการรัฐประหาร แล้วก็ถามเฉพาะเจาะจงลงไปที่หัวหน้าพรรคประชาชน หรืออาจจะมีคณะกรรมการบริหารบางท่านนะครับที่ออกมาประณามร่วมเนี่ยนะครับว่าณวินาทีนี้ครับ หัวหน้าพรรคประชาชนนะท่านมีการกระทำตรงกับตรงไหนบ้างครับ นะที่จะบอกให้สังคมหรือคนไทยรู้ว่าท่านนั้นมีความมุ่งมั่น นะแน่วแน่ในการที่จะต่อต้านการทำรัฐประหารท่านช่วยบอกหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าสิ่งที่ท่านทำนั้นมันไม่อยู่ในลิสต์ที่ผมพูดมาเมื่อครู่นี้ท่านก็สามารถจะเพิ่มเติมได้นะครับนะผมจะได้รู้ว่าทำอย่างนี้แล้วท่านจึงจะมองว่าบุคคลคนนั้น มีลักษณะนะของการต่อต้านการรัฐประหารอย่างแท้จริงนะครับ ตามข่าวเนี่ยนะครับ หัวหน้าพรรคประชาชนนั้น ห้ามสมาชิกของพรรคประชาชนเนี่ยข้ามเส้นไปสนับสนุนการทำรัฐประหารผมไม่ทราบนะครับว่าข่าวนี้จริงหรือเท็จประการใดครับแต่สมมุติว่าถ้ามันเป็นจริงผมก็ตั้งคำถามต่อครับว่าเอ๊ะ ทางพรรคประชาชนนั้นใช้อำนาจอะไรไปบังคับเขาล่ะครับหรือว่ามันมีข้อบังคับเขียนไว้ มีการเขียนไว้ในข้อบังคับว่าใครก็ตามที่เป็นสมาชิกของพรรคประชาชนนั้นจะต้องไม่ไป มีการกระทำที่เป็นการสนับสนุนการทำรัฐประหารอย่างนั้นหรือเปล่าครับผมไม่ทราบนะนี่ผมก็สงสัยนะครับ ที่สำคัญก็คือ นะ ผมยังเชื่อนะครับว่าในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ ยังมีคนไทยอีกเป็นจำนวนมากครับ ที่ไม่เห็นด้วยกับการทำรัฐประหาร แต่ว่าเขาเป็นคนไทยที่ไม่เห็นด้วยแต่ไม่แสดงออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกโดยการกระทำหรือโดยการพูดจาก็ตามเนี่ยนะครับ เพราะในกรณีอย่างนี้ผมก็อยากจะเรียนถามทางหัวหน้าพรรคประชาชนว่าท่านคิดว่าประชาชนเหล่านั้นนะครับไม่มีความชัดเจนในการต่อต้านการทำรัฐประหารด้วยหรือไม่ครับนี่ก็เป็นคำถามนะครับ การออกมาประณามประชาชนหรือออกมาประณามแกนนำที่ขึ้น ไปปราศัยบนเวทีในการชุมนุมเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมานั้นนะครับ โดยที่ไม่ผ่านการพิจารณาไตร่ตรองนะให้รอบคอบ ผมมองว่ามันไม่เป็นผลดีต่อการทำงานการเมืองของพรรคประชาชนนะครับ ไม่ว่าจะมองในแง่ไหนในมุมไหนหรือในมิติไหนก็ตามครับ นะผมอยากจะบอกว่ามันไม่มีบวกนะครับ เสมอก็ยังไม่มีครับมีแต่ติดลบนะครับผมมองอย่างนั้นนะ มันไม่ได้ทำให้พรรคประชาชนนั้นเป็นฮีโร่ขึ้นมาได้เลยนะครับ หรือ ไม่ได้ทำให้หัวหน้าพรรคประชาชนเนี่ยนะครับที่ในวันนี้ถึงแม้ว่าจะมีคะแนนนิยมอยู่ในลำดับที่1ครับ นะสูงกว่า นายกแพทองธารซึ่งอยู่อันดับที่5เนี่ยนะครับจนอาจจะทำให้หัวหน้าพรรคประชาชนเนี่ยเข้าใจตัวเองผิดไปนะครับว่า ตนจะพูดอะไรนั้นก็จะมีคนเชื่อและมีคนเห็นคล้อยตามระวังนะครับอย่าไปหลงอย่างนั้นครับอย่าไปหลงตัวเองอย่างนั้นครับ สิ่งที่หัวหน้าพรรคประชาชนทำเนี่ยนะครับออกมาประณามเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้ทำให้ หัวหน้าพรรคประชาชนนั้นกลายเป็นฮีโร่ หรือเป็นผู้นำการต่อต้านรัฐประหารไปได้นะครับ การออกมาพูดประณามของหัวหน้าพรรคประชาชน หรือการออกมาพูดประณามหรือตำหนิของ พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับผมพิจารณาแล้วนะผมเห็นว่ามันยังอยู่ห่างไกลครับ ห่างไกลกับความกล้าหาญของคนคนหนึ่งซึ่งยอมเสียสละชีวิตของตัวเองไปเมื่อปี 2549 ในการต่อต้านการทำรัฐประหารครับ บุคคลที่ผมกำลังจะพูดถึงนี้ก็คือบุคคลที่ชื่อว่าคุณลุงนวมทองไพรวัลย์ครับพวกท่านยังอยู่ห่างไกลกับการกระทำของคุณลุงนวมทองไพรวัลย์อีกมากนักครับครับคลิปนี้ก็พูดคุยกับท่านเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ